มึงเห็นหยังผิด
ติดเบ็ด
เคี่ยงหูเคี่ยงตาเป็นบ่มื้อนี่
ก็บ่ได้ล่ะเป็นหยังล่ะแม่
พักตบนั่นแหล้ว เต็มสาแล้วนี่สิเต็มสาแล้วนี่พิมพ์ใบข้าวเดียวนั่น
เป็นหยัง
หาตาให้ได้บอกได้แต่งเลยไหม มาเอาคืนปลาบ่มีหมองหายใจแล้ว
โอ้ปลามันก็หายใจแน่นำล่ะแม่
คันมันแน่นเอียดๆนี่มันบ่มีหมองสิหายใจเด้
เดี๋ยวผมเฮ็ดจังไดเจ้าเฝ้าปานนั้นติ
ห้วยกะฟ้าวอยู่นั่นเราเห็นบ่นี่บ่ทันโดนนี่เต็มสาอยู่นี่
เฮ้ยอันเฝ้าเจ้าก็ไปเอาขึ้นก่อนน่ะ
ห้วยเว้าจั่งซี้หมายความว่าจั่งใดผิดเว้าไปตาเอาลูกสาวขึ้นดีแท้
เจ้าเอาขึ้นแล้วนี่ เจ้าจะเอามาส่งผมเด้คันเอามาส่งผมนี่ ผมปรับขึ้นสองเท่านะ
เอา เว้าอยู่เดี๋ยวนี้มึงบ่เสียดายลูกดายเมียมึงจักหน่อยติผิด
บ่ สั่ง ต้องมาจม
แม่เว้าเล่นซื่อๆดอกแม่บ่เอาคืนดอก
ใส่ได้ใส่ดีว่าแต่เห็นหน้าเฮาเฮาอยู่ไสก็นำหาเห็นเบิด จ้าแม่นจมเป็นคือจั่งลูกสาวเพิ่น